บรรยากาศดี ตกใจมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ ใครมาจุดอะไรวะ ผมตกใจหมดเลยนะพี่ๆดังป้างน่ากลัวเลยอะ บ้ามาลา
มีแบบเวคุยปะ
มันได้กล้วยครับ
มีแบบมีแต่ตากลืเลน นี่แต่เป็ดแต่เด็กกว่าคุยละค่ะ
นี่ก็
นี่
ดูนะ
มันมีอุปกรณ์ญาติละค่ะ
บ้ามาลา
มีอุปกรณ์ญาติละค่ะ
ดูมาละ
ได้กันมั้ง
บ้าหมอ
อุปกรณ์ญาติ
เรียนเมนูบ้าง
你们的快点没个？
มาขอบ้า
ตอนนี้สิ่งเอาไปมั้ง
นั่นแหละพี่ก็มาอ้ออ่ะ
เอาปะ อะไรเนี่ยเชียนกันเลยโอ้ดเปค่ะ
เขาถามว่าเมื่อไหร่ผมจะไปอยู่กับพวกเขานะทุกคนผมก็ไม่รู้
แล้วเนี่ยเลยโอ้ระเบสว่าคันในเมื่อกะ
มาจะพอ
เราไม่ขายค่ะ
เรามาแบบที่สอบบัวเนี่ย
เนี่ยก็บ้าแบบ แน่นอนมีป้าแต่อี
สวัสดีครับพี่ๆครับอยู่กับผมช่องแบกเป้ล่าผีนะครับพี่ๆวันนี้ผมจะพาพี่ๆ FC ทุกๆคนเนี่ยไปเข้าป่าไปหาน้องดาวยิ้มกันนะครับพี่ๆนะ ก็วันนี้ระหว่างทางถ้าผมเดินทางแล้วเจออะไรหรือไม่ก็เจอเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยจะอัปเดตนะทุกคนนะ ภารกิจของเราวันนี้ นะทุกคน ก็จะ ไปด้วยสวยหรือเปล่าเราอย่างไรก็ตามพี่ๆเพื่อนๆมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่า ไม่พูดให้เสียเวลาดีกว่าเรารีบเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับแต่ว่าเจอกันในเป้าหมายสำคัญเลยดีกว่านะแต่ระหว่างนี้ถ้ามีอะไรก็จะอัปเดตให้เป็นระยะระยะเนาะพี่ๆเนาะ ทุกคนครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงแล้วนะครับพี่ๆ บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะ บรรยากาศดี เหี้ยอะไรวะ เชี่ยแล้วเนี่ย ตกใจ เฮ้ย เป็นยังไงกัน มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า มีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ ใครมาจุดอะไรวะ ผมตกใจหมดเลยนะพี่ๆ อ๋อ แต่ว่าน่าจะมีคนมาหรือเปล่า ดังป้างน่ากลัวเลยอ่ะ โยแพ้เกลือกว่า มันโยแพ้เกลือกว่า เดี๋ยวดูน้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างน่าจะมาออกมาหรือเปล่านะทุกคนนะ เออ
นะ
เรียบร้อย
แค่ลูกแม่บอกแค่กว่าเนี่ยพูดที่
แต่กว่าเนี่ยพูด
ไม่
เดี๋ยวมันจะกล้วยตาสอดปุ้งเลยครับ
นี่ไงวะ
ไปให้ไปนั่งหูดอกไปที่บอก ที่มันเนาะนั่งหูยากลืม
บ้ามาละ
ไปนั่งหูยากลืม
เป็นนายหูตากลือเหรอ
เนี่ยสอบกัน
เออ
แบบมันนี่ค่ะ
เออ มันได้ให้กล้วยตาสอดอะไรครับมันซื้อกล้วยอ่ะ
บ้า
โอ้มีปลาลอยตายขึ้นมาแล้วเนี่ยทุกคน ปลาสอบมันเกิดปุ้ง แล้วซื้อมา
บ้า
แล้วมันได้ไหมครับ
นี่ไง
ไปเที่ยวกับเจ้าเหรอ อ๋อเขาบอกว่าไม่เจอตัวเขานะ
ว่าจะที่เขาก็อุ้ยแต่
มีร่องรอยป่ะ นี่นะ โอ้โห สิพว่าพูดอาบอ หมอ เดี๋ยวผมจะดึงออกไปนิดนึง พอเราจีบมาจาก พอห้าดอกมา มาจะได้ว่า ครับบ้านกินได้ครับบ้านเจ๊ ครับ โอ้ดี ก็อย่าชั่วนะ ซื้อมาเราไป
แฮกว่าได้สอบมันจะบอก
นี่ก็
เนี่ย
เอาเมื่อกี้เขาขึ้นมาดู
เดินเนี่ยแบบ เนี่ยลูกเปลือยโอตาเนี่ย
ให้หาลูกกันนู้
เนี่ยชี้อ่ะ
ยเฮ็ดทุกพวกยเฮ็ดดอยนะหูมึงสอบปุ้ม
เนี่ยลูกปีนารีอ่ะ
ยเฮ็ดพยาลี
เรามีเวลา
อ๋อมีเวลา แต่ว่าตู้เนี่ยว่าอย่าช่วงมันตื้อกล้วยได้เหรอ
มีแบบเปลือยกล้วยปะ
นี่บะ
ไม่ได้กล้วยเหรอ
เนี่ย
นี่บะ
มีแบบมีแต่ตั้งกันเล่นนี่แต่เป็ดแต่จะกล้วยละค่ะ
นี่ก็
นี่
ผมไม่เอาเส้นมาคุณสุญญาค่ะ
นี่ก็
นี่
เมื่อกี้ผมแล้วทุกคนระหว่างที่เราเดินทางมานะทุกคนได้ยินเสียงตุ้มนะทุกคนน้องได้ยิน เขาก็บอกว่า ไม่ใช่พวกเขานะทุกคนเขาก็ขึ้นมาดูนะ
แล้วก็จะ มันมีอุปกรณ์งานที่ละค่ะ
บ้ามละ
มีอุปกรณ์งานที่ละค่ะ
ดูมาละ
ได้กันมั้ง
บ้ามอ
อุปกรณ์งานเลย
เนี่ย
ได้ละค่ะ
ดอได้ป่ะ
ไม่หรอ มึงพูด
มันอยู่แค่นี้ยากไหม
นี่ก็ เขาบอกว่าน่าจะมีคนมาขโมยปลาหรือเปล่า เขาได้ยินเสียงปุ๊บเนี่ยเขาก็ เขาเดินออกมาเลยนะทุกคน มันเป็นจังหวะที่ ล้างปุ๊บเขาเดินออกมาเลยเขาบอกว่าไม่เจอคนเลย เขาบอกได้ใช้ป้าหมอหรือคือว่า
เนี่ย
มันตัวเทียนะกระจ้าป้าหมอ
บะ
อีกว่า เนี่ยหน้าคือดีเลย
เนี่ยเห็นที่อันนกกระจับอ่ะ
เออ
หน้าหุ่นก็
ยันหน้าหูยันหน้าหูตัดปุ้ง เขาบอกว่าน่าจะมีคนมาขโมยปลาได้ทุกคน มาขโมยกินปลา ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เขาได้ยินปุ๊บเขาก็เลยเดินออกมานะทุกคน ขอตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ผมจะนั่งคุยกัน ก็เพลงนี้ ก็เพลงไหนลูกเนี่ย
หน้าที่
ตัวเนี่ย เขาพอตุ้มพี่มา เขาพอตุ้มพี่มา เนาะ เอาไปที่เราตู้จะ ไปชิ้นเราโอเคเลยเดี๋ยวขอนั่งคุยกันสักครู่หนึ่งนะทุกคน อันนี้พูดแบบพูดแบบพูดเหรอบอที่เธอตัวเหรอ มา กินพร้อมๆกันนะมีขนมห่อเดียว เปลี่ยนเมนูบ้าง
ฮะ เอาวินปุยแล้วใช่ไหมก็
ให้ออกแล้วมาให้เขา เว้ย ที่นี่เราบ้าโอเคลีอ๋ออ๋อแก ไม่หรอ
啊啊！我哭开了，
ฮะ
我来了，我哭开了。
อย่า ไม่ถูกเลยว่า
โอ้เลยเนี่ยรู้ไหมก็
โน้ โน้มา
没。我还别嘛，
บ้ามละ
เอาบ่
我嘛，
กูขับเบกอ่ะ ตัวเบกอ่ะ
别。
ไม่เป็นอ่ะวะกูดูทอดเอาไว้ นั่นสู้ชูเคลียร์อ่ะ
โอเค
就这，
น้องไม่เวลา
那位，
เออเก็บละ
我了呢，没有搞问题个，
มันก็เป็นยังปืนแต่
มันจะสุกได้อ่ะ
สูง น่าโดดตลาดดิ เชวได้กับ
มันยังมาคอยที่ไหมก่อน
มาขอละ
มันละ
วิหุตะ
ปัญญาสิเนี่ยเอาไป嘛，
นั่นคือก็มาอ้ออ่ะ
好吧。
เอาบ้ามา
阿边呀，钱那个我都不会个，
ฮะ
钱那个我都不会。
อยู่ที่งานดีบ้าง เขาถามว่าเมื่อไหร่ผมจะไปอยู่กับพวกเขานะทุกคนผมก็ไม่รู้นะทุกคน
เล่นเลยโอ้ละเบสว่าคันในเมื่อก่อน
มาเดี๋ยวพอ ถามว่าตอนที่ผมไปอยู่กับ ไปเที่ยวหมู่บ้านของพวกเขาเนี่ยเขาบอกว่าสนุกไหมผมบอกว่าก็สนุกดี
我没开个，
เรานอกจากจะตอบบัวเนี่ย
嗯，
เขาบอกว่า
นครบอก
ฮะ
นครบอก
ไม่กว่า เขาบอกว่าเป็นไงบ้างเขาบอกว่าผมบอกว่าก็ดีนะอยู่ที่นู้นแล้วก็บอกว่ากล้ามขาผมเนี่ยใหญ่นะทุกคน เพราะเดินป่าปกติอยู่แล้วกล้ามขามันต้องใหญ่นะทุกคนถ้าไม่ใหญ่มันก็แปลกคนเลยแหละ เดินป่า ตัวแบบหรอปะ
แต่
เพราะเราออกคุ้มค่ะ
不会
ฮะ
มา
พูดว่ามาหาลูกเขาตัวแบบอ่ะ
แต่
แม่
เขาชอบกินขนมพวกนี้ แล้วก็ขนมเลพวกนี้เขาก็ชอบกินกัน อร่อยดีเขาบอก นะ มันได้ให้กวดได้ก็ต่อเลยที
ทำไม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
เพราะว่า
ว่า นั่นคือน่าหูก่อน
นะโห
โอ้ย
น่าหูอยู่ค่ะ
ที่ตัว
เอาสบับอง
นี่
พอใช้บ้ามา
นี่
พอบอกพาดู พอบอกพาดูบอก มาบอกได้บ้า อย่าให้บอกอย่าเที่ยวกับจ้านี่ที่เล่นตีอยู่ชั่วโมงละตุ๊เรียกกูเลยค่ะ
ก็ยกเก็บตาเก็บ
ไม่กะ
นี่
นะ ว่าเกตีบ้านยัน
ไม่กะ
นี่นี่เลยตาคุดอันน่ะเล็บเลยมั้ง
ไม่กะ เขาบอกว่า ผมถามว่าเสียงดังนี้ผมนึกว่าพวกเขาเล่นนะทุกคนเขาบอกว่าเราเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันผิดกฎของเขานะทุกคนเราเล่นอย่างนั้นไม่ได้ อ๋อ เอาไปก่อน
ได้
เฮ้ยมา
เนี่ย
เฮ้ยไปดูหรอครับ
เนี่ยก็บ้าแบบ แน่นอนมีป้าแต่อี
ฮะ
ตาอีไปเลยคอ
ผมถามว่าเมื่อไหร่จะโตกันสักทีเขาบอกว่า ไม่รู้เหมือนกัน
ในวันดูคลิปมันอ้อมเหรอ
ยอมมีป่ะ
ออโถอี
ใช้กูคุย
น้องเบล
อ๋อ
ไม่ตายเหรอ
ว่า เราชอบดีดีมั้ง เออ แล้วเราจะแบบคุยออนไลน์อีกตรงนั้นหรอ อ่ะ โอ้หมดเลยอ่ะ เอา มาเลย <laughs> มาเลยอ่ะ
กะซี่ไอ้คนออก
เบบอกะซี่ไอ้ในบอลดอดาวชุคลิมอแกกะซี่
โถอีมั้ง
พอเอ็นนี่นมูบอพะ
โอเควัดอี
บ้ามค่ะ
เดี๋ยวแบบนี้อึกบอก
ลึก
เนื้อเหรอ ย่อบ่นึกมา นำมาจากไอ้คันไอ้ชาลอปุ๊บเดินเลยบลือเดินเลย
วะ
นี่กี่คลาร์ เนื้อยอบอเวดบอร์ เขาบอกว่าเนื้อหมูนี่กินกันไหมผมบอกว่ากินนะ สำหรับผม เมื่อก่อนเนาะ ก็ ปัจจุบันผมไม่ค่อยกินแล้วไม่กินแล้วด้วยซ้ำ ของที่เป็นของป่านะ มันแบบป่าเนื้ออะไรก็แล้วแต่ของป่าผมไม่กินแล้ว กินแต่ปลาอย่างเดียว เวลาที่ผมเข้าป่าเจอสัตว์ป่าพวกนี้ผมมักจะอนุรักษ์มากกว่าไล่ล่านั่นทุกคน
อ่ะ มาโอ้ยเนี่ยมือกะ
มา
ได้แน่แต่ข้อมา
อย่าให้เราก็บ่อยู่ยมเนี่ยก็ไปแล้วหมอ
สมมติเลยให้อยู่ค่ะ
ไม่กะอย่าดาวคิบิ ไม่กะ
ได้ก็เนี่ยแกนี่ข้อไป
เออ นี่ที่ใช้อยู่กะ
แม่เดี๋ยวเขา
แต่เขา
มาทั่วอามาตาม
ไม่กะ ตัวมาแต่บ่มักสิแค่ ตัวเราสาว
ความมาเสียว่าพี่ พูดเลย ว่าใครเอา มีงาน
อ๋อไม่กว่า เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะ วุบไปวุบมาหายไปหายมาได้นะทุกคน ไม่เข้าไป เอาโก้แล้วก่อน
แม่
เวลากินขนมอร่อยไหมเขาบอกว่าอร่อยนะ
เดินโอ้ค่ะเนี่ยมีโซจีก่อน
มันยังก็จีบดอก
มีชาใช่ที่อ่ะ
บุ๊ ในเลบ้านบลอเลยมั้ย ไม่ป่ะต้นละบ้านหรือป่ะ เลยฮะเราก็ได้ยาดีกว่า
มีเลยเลย
ไม่ป่ะ
เลยมือจ้าเลย เลยโอ้เลย
ไม่ป่ะ เร็วเลยนี่มาอยู่มา มาชิโดฮะ
พาโด
พาโดพาโดอ่ะ มาพาโดดา เปรลมา มึงข้อนะ
เป็นไงไม่รู้
อ๋อ กันแน่อ่ะ มึงตอบว่าเย็บพอดบอดตอบว่า กร่างอ่ะตึ้ง อย่าให้บอก อย่าชมเลย ครั้งอ่ะตึกพอ เลยเขาเรื่องกร่างอ่ะตึก ไม่กะ ตอบว่าพาดุมา
นะ
กร่างอ่ะตึ้ง
แน่นอนนะที่
อย่าที่เยอะอย่าให้บออย่าที่บออย่าที่แล้วบอกเขาโอ้เราตุ้มอย่าเผา
เยอะจะว่าชั่วโมงเราก็สอบเปรย์ค่ะ
เมื่อ เขาบอกครับ
ก็
ไม่กะ
ชั่วโมงเราก็สอบได้เราโทรอีนอนนะคะ
อือหือ ไม่กะ
โทรอีนอนยังสอบปูปูปู
ไม่กะ ดันน่าจะมีชาเข้ามา เลยลี่นะครับแบบเดี๋ยวกินนี่เนี่ยพูมาไป
วิดิ อันนี้มาดิ
เยอะไปละ
อันนี้มาดิ
อันนี้มาดิ
ดิมครับ
เนี่ยมาดินี่อันนี้มา
ดิเลยอ่ะ นี่เลยพ่อเจ้ากะ พ่อเจ้าดาวะ เจอ
ที่ชัว
กบทูบ
เว้ย
ตัวเรีย
เออ
ตัวบอกว่า
我那
ช่วยมา
เออ
แล้ว
ตัวก็จะดาวบุญเนี่ย ไม่ก่อน
อยากให้ขาดุ
น่าพอ
เราบอลเขาอยากดูอุดปุ๊บ
มัว ตอนแรกไปเยอะ
ไม่เราไปอยู่ให้กูเวออละ
น่า มันยังให้เพื่อออกอ่ะ
เฮ้ยดิจุบปวดปวดกี่ละวะ
ฮะ
ดิจุบปวดปวดกี่ละวะ
กี่จุกอ่ะ
กี่
ตอนนี้ตุกี่กรอบมันมั้งครับ
เว้ยตอนเว้ยตอนยี่สิบ
ไม่ก่อน เขาบอกว่าสักครู่หนึ่งเขาก็จะเดินทางกลับแล้วนะ ก็ต้องดูอีกรอบนึง
แล้วน้องคนเนี่ยมันยังบึ้งยากอ่ะ
ดูยัง เป็นยังบึ้งยากบ๊อบ
ที่ครูเขา
ที่กลุ่นอยู่บ๊อบเป็นยังบัวแค่ได้สักมือมา
อ๋อ
เขาบอกว่า แถวบ้านผมนี่มีการเลี้ยงปลากันไหมผมบอกว่าเขาเลี้ยงปลานะแต่ว่าเลี้ยงในบ่อลำธารแบบนี้ไม่มีนะ
เดี๋ยวน้องเนี่ยเวทากุ้งอ่ะ
ตาจุง นั่นคือก็หมอตาหัว
ตากูตากู
ตาหัว
นี่
นั่นตู้แล้วสว่าไว้แค่มาใส่ละ
ไม่ใช่ตาหูดอกมือมา
อ๋อ
ดมีมือมา
ไม่ก่อน
ตากูตากูไปตาจุง
ไม่ก่อนโอ้จุกูกูเหรอ
นี่
ไม่ก่อน
นี่ในแกบุเว กว่ากี่ตื่นเนี่ยตาหูมา
ไม่ก่อน
มีมือมา
อ๋อตาหัวเนี่ยมีมา
นี่
บอกว่าฤดูหนาวเนี่ยพวกเขาสบายนะทุกคน
แต่จุเขาแวะแค่ปลีแล้วบัดอาบามึงก่อน
ไม่ก่อน
นี่
อ๋อ
แกตาหูยังบ้า
ฤดูฝนนี่ กลัวว่ามันจะไม่สบายเอา <laughs> เอามีว่าออกกูว่าวิลลี่ดอก อ่ะขอตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งไปพี่สินะ คน
เนี่ยหาแล้วเฟยอุ้มเลยก่อน
มา แน่ซื้อเข้ามา
มือ
มาเหรอ
นี่เอดูลีเดีย
เอเดเลละยูดิ
นี่
เลมัมครับ
แล้วไปเที่มา
อ๋อเล หลดที่
นี่
เลยูเนี่ย
นี่
แล้วหลดที่เลยูเนี่ยมาเหรอ
มือ
ไม่อ่ะ
ฮะ
มือ
มีว่า
นี่โอ้เดี๋ยวดูบอลไปกี่ละค่ะ
บ้ามั้งครับ
แกก็ตะคุดอันนักเกิดเจ็บเลย
เขาขึ้นมาเขาบอกว่าทุกคนต้องกลับแล้วนะทุกคนเพราะว่าเขาขึ้นมานี่ ขึ้นมาแป๊บเดียวต้องกลับแล้วนะทุกคนเพราะว่าขึ้นมานานไม่ได้นะทุกคนกลับมาครั้งนี้นะ นอนสุกี้บอดอเหมือนจะชิเคได้ดอ
ที่เคยช่วยดี
นี่ก่อน
นี่
ที่เคยยืดซื้อสิอ่ะ
ปีจุดเ
บ้ามาละ เจ๊จื้อจะดอกว่า เลยอยู่กว่าคืนนี้ยังอยากบิมา บ้ามพะ อ่ะ
มาเดี๋ยวแม่ที่กันเลย
นึกอ่ะ
แม่ที่เกลือ
นึกอ่ะ
อยู่โลลกัน ว่าชู
นึกอ่ะ
นี่
มันคือที่ว่ามาใส่ละ
ช่วยมั้ง
ชู
คือนี่อ่ะ
นี่เดชูยะ
นึกว่า
นี่ แล้วนึกโลลที่กันเนี่ยแล้วบ้าก็คือชูกุยล่ามาหน่อยท้องแล้วแม่ที่เกลือ
อ๋อให้ทอ
นี่
อ๋อ
ล่ามาวันนี้ล่ะ วันนี้ล่ะ
ตัวมึงที่บุคุล่ามาแต่มึงล่ะได้รู้
แต่ล่ะก็ดูแล้วอุ้ละทิ้งมั้ง
นี่
อ๋อเราเลยยอดที่กี่แต่
เนี่ย
ที่ดูท่อมันยังก็ออกกับที่โน่นโน่ อ่า
ล่ะก็ดูล่ะที่เนี่ยมันมาตรเอาวันนี้เนี่ยก็ชอยะไปแบบเซฟูเซฟูมาเวลาก็ทอดอ่ะอาจจะเว้เวลาไปแบบผู้ไม่ที่กันเนี่ย
นึกอ่ะ
นี่บ้าว่าปะท้องปะนอกกระจาด้วย
อืม อ๋อมันจะตัดเผาก็ชอบมันที่เดือดทุกอย่าง
นี่เนี่ยเว้รู้เลยเนี่ยอู้ค่ะ
โอ้ยอ๋อตัดเผาดูนี่โอ้บ้าแบบนี้ด่ะเชื่อบุกเวทีแบบนี้ด่ะติดละวันละแล้วสู้เผาก็ชอบอ่ะ
ตีละคือเนี่ยที่เจ๊คือเลย แค่แต่มีบ่มั้ง
แล้วดูอ่ะ
นี่มีกว่าคุณเนี่ยกว่าคุณกอ
เมื่อ
อะไรก็จะทอดได้เจ๊มั้ง
ก็ทอได้สักที
พลาดเป็นแบบนี้
ก็ทออะไรเนี่ยจะได้เจ๊มุกคิว
อ๋อชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ พอทำพัดท่อดูดีกว่า ดีกว่า
นี่ลูกละทีกลาง
อืม ดูอีกมั้ง ที่พัดท่อ อ๋อแล้วซื้อตัวว่าบุลแล้วเย็นเลยนะ
นี่
ก็ขอไม่ถึงตะไคร่น้ำทุกคนนะตะไคร่น้ำเนี่ยมันมีฟองมันสามารถที่เราซักผ้าได้ แล้วก็เราตีลำต้นของมันนะตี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 แล้วก็แช่เนี่ยจากฟองเนี่ยจะออกมานะครับทุกคนที่จะเป็นน้ำยาที่เราสามารถที่ซักผ้า พวกนี้ได้นะทุกคน ก็ตะไคร่น้ำพี่ๆเพื่อนๆน่าจะรู้ดีนะว่าลักษณะจะเป็นยังไงทุกคนเพราะใบของมันเนี่ยจะมี2ใบนะทุกคนเอ้ย ใบของมันเนี่ยจะลักษณะเล็กนะครับทุกคนประมาณสัก2นิ้วนะครับความกว้างนะทุกคนนะแต่ความยาวของมันเนี่ยอยู่ราวๆประมาณตรงนี้ ประมาณถึงเนี้ย ตรงนี้ ความยาวของใบตะไคร่น้ำนะครับทุกคน นะเขาบอกว่าเป็นน้ำยาชั้นดี นะทุกคนสามารถที่ซักผ้าพวกนี้นะทำความสะอาดร่างกายพวกนี้ได้นะทุกคนนะ
ชื่อต่อยอ่ะ
เบอร์นะมั้ง
นี่ก่อน
เบอร์ที่จะจุ๊บ
อ๋อเบื่อ เหมือนปักว่า <laughs> วิ่ง <laughs> เบอร์นะป้า <laughs> มันจะชื่อเบอร์จะเป็นยาเบอร์นะคอมยอยังเล่ที่ยาแบบก็ <laughs> เมื่อกี้เหรอคะ เกี้เรามาที่แต่ละคิดมั้ย ที่ว่า มาที่แต่ละคิดเรามา
แม่ ตามแล้ววะ
แม่แม่แม่
ที่เราสาเลคิมอ
แม่แม่แม่
ที่เราสาเลคิมอ
แม่แม่แม่ ทุกคนครับก็เขาเดินเข้าไปแล้วนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้เขาไม่มีเวลาว่างที่จะมานั่งคุยกับผมนะ เพราะว่าเขาขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยเขาขึ้นมาเสียงดังตุ้มเมื่อกี้นะทุกคนนะเพราะว่าเสียงเมื่อกี้เนี่ย เขาเองก็ยังไม่รู้นะว่าใครมาเล่นไม่เขามาทำอะไรนะทุกคน เขาสันนิษฐานว่าน่าจะมีคนมา ขโมยปลาพวกนี้นะทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยปลาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปลาเนี่ยหายไปหมดแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่ามันก็ถูกนะทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยปลาเนี่ยเยอะมากๆมาถึงวันนี้ปลาหายไปหมดเลยนะทุกคนซึ่งผมเนี่ย มาถ่ายประจำเลยแล้วก็มาดูประจำเลยนะว่า ในจุดๆนี้เนี่ยมีปลาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยโดยเฉพาะปลาซิวพวกนี้เยอะมากๆไม่รู้ว่าใครมาล่าใครมาหากินนะทุกคนนะมาแบบโอ้โหหมดเลยนะจนกระทั่งมาวันนี้แล้วยินเสียงตุ่ม นะแล้วก็ EP ที่แล้วหรือไม่ก็คลิปที่แล้วเนี่ยก็ได้ยินเสียงอีกนะก็น่าจะมีคนมาล่าปลาหาปลาหรือไม่ก็ มาขโมยปลาพวกนี้นะทุกคนนะอย่างไรก็ตามนะครับทุกคนเรื่องที่เกิดขึ้นก็ ปล่อยกันไปนะทุกคนนะเพราะว่าเราไม่เจอตัวนะทุกคนนะก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะอย่างไรก็ตามถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่นะครับ